หิวบ่อย คุณอาจกำลังดื้ออินซูลินใครมีอาการนี้บ้าง นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินมันอยากกินตลอดเวลาเลย มาเคยเป็นคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ตอนนี้หายแล้วนะถ้าอยากเข้าใจเรื่องนี้ต้องเข้าใจว่าเมื่อเกิดภาวะดื้ออินซูลินร่างกายเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เมื่อร่างกายเข้าภาวะดื้ออินซูลินทำให้ร่างกายเร่งการสะสมไขมันมากขึ้น การเผาผลาญไขมันสะสมในร่างกายก็น้อยลงในทุกตำแหน่งของร่างกายเลย และที่สำคัญก็คือเซลล์ไขมันจะสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเลปตินออกมามากขึ้น ฮอร์โมนเลปตินหรือที่เรียกกันว่าฮอร์โมนความอิ่ม ถูกผลิตขึ้นมาจากเซลล์ไขมัน หน้าที่ปกติก็คือเมื่อกระเพาะอาหารขยายตัว ฮอร์โมนเลปตินจะส่งสัญญาณว่าอิ่มแล้วอิ่มแล้ว สัญญาณความอิ่มอะค่ะไปยังสมอง ส่วนไฮโปทาลามัส ให้หยุดความอยากและกระตุ้นการเผาผลาญให้มากขึ้น ซึ่งเมื่อเซลล์ไขมันโตมากขึ้นก็เลยทำให้ปริมาณของเลปตินถูกผลิตออกมามากขึ้นทำให้สูญเสียหน้าที่โดยปกตินี้ไป การเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนเลปตินเป็นเวลานานทำให้เกิดภาวะดื้อต่อเลปตินค่ะ เรียกว่า leptin resistance ทำให้การควบคุมความหิวทำได้ไม่ดี หิวบ่อยขึ้นและอิ่มยากขึ้น ร่างกายก็กินเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำให้การเผาผลาญไขมันสะสมในร่างกายลดลงจากเดิม และนี่คือวงจรของความอ้วนที่ทำให้การลดน้ำหนักยากมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าสนใจแก้ภาวะดื้ออินซูลิน แก้ภาวะดื้อเลปติน พิมพ์สนใจค่ะ และกดติดตามกันได้